สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจอกับชวนชมไผ่น้อยวันนี้ก็ แปด ธันวาคม ตรงกับวันอาทิตย์นะครับพี่น้องวันหยุดของเรา ก็วันนี้พี่น้องครับนำสาระดีๆมาฝากนะครับสำหรับชวนชมที่ ได้สั่งซื้อนะครับไม่ว่าจะซื้อกับใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าได้เจอคลิปนี้พี่น้องครับก็เอาไปใช้ดูนะครับ หลังจากได้ชวนชมมา วันนี้ก็จะหยิบยกมาให้ดูนะครับหนึ่งต้นพี่น้อง นี่ ชวนชมที่เราสั่งซื้อมาพี่น้องครับเมื่อเขาส่งมาให้นะครับอันดับแรกเลย ตรวจเช็คให้ดีนะครับ ว่ากิ่งมันหักไหมนะครับ สองเช็คระบบราก รากเน่าไหมไม้มันเน่าหรือเปล่านะพี่น้อง ก่อนที่เราจะ เอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับ แนะนำเลยล้างออกไปเลยนะครับ หากเขามีการห่อตุ้มมานะครับ ถ้าเขาไม่ห่อ เขาก็จะล้างมาให้เราแล้วนะครับเราก็เอามาทำการ ตัดรากออกนะครับ ตัดใบทิ้งตัดใบ ป้องกันไม้คายน้ำ แล้วเรามาไล่ตัดรากเส้นเล็กๆแต่งรากใหม่ อันนี้เป็นรากตะขาบพี่น้อง ถ้าเป็นรากธรรมชาติก็ล้างออกให้สะอาดนะครับ ล้างสะอาด เอาไปวางไว้นะครับ ก็อย่าลืมตัดใบด้วย ตัดใบล้างราก สะอาดเรียบร้อยเอาไปวางไว้ในร่มนะครับเอาไว้ในร่ม อย่าเพิ่งด่วนไปปลูกมันนะครับน้องยังไง เราปลูกได้รับไม้ปุ๊บเอาไปปลูกเลยนะครับยิ่งเป็นชวนชมไม้สี รากธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ อ่าเขาห่อตุ้มดินมา รับเสร็จปลูกเลย บางทีก็รอดนะครับ บางทีก็เน่านะครับผม ก็แนะนำพี่น้อง จะส่งมาแบบไหนก็ตามนะครับ หากมีการถอนออกจากกระถาง เอาไปพักฟื้นก่อนนะครับใช้เวลาแค่เจ็ดวันเองพี่น้องนะครับ มีเวลาเจ็ดวันก็ พักฟื้นเจ็ดวัน เดี๋ยวเราค่อยเอาลงดินปลูกนะครับ ไม่ต้องรีบด่วนเอาลงดินปลูกเลยนะครับ พักฟื้นไม้ก่อนพี่น้องให้ไม้มันได้พัก นะครับ สักเจ็ดวันก็ยังดีนะ หลังจากนั้นเราค่อยเอาลงดินปลูกพี่น้องครับ ยิ่งเป็นชวนชมรากธรรมชาตินะครับที่ ทำไม้สีกันนะครับ ยังไงชวนชมก็ ใช้เวลานะครับ สามเดือนนี่แค่ฟื้นตัวน้อง จะให้เขาสวยจริงต้องเป็นปีนะครับ ยกตัวอย่างไม้ตัวนี้นะครับนี่ รากธรรมชาติ เมื่อเราปลูกเราต้องใช้เวลาเลี้ยงเขาอีกเป็นปีนะครับ เพื่อให้เขาโต ไม่ใช่ว่าปลูกสามเดือนเขาโตสมบูรณ์นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ ใช้เวลา ก็แนะนำนะครับเมื่อรับไม้แล้ว ไม่ต้องไปรีบ ใจเย็นพี่น้องใจเย็นนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาลงดินปลูก เนี่ย รากธรรมชาติ นะครับ รับมาแล้วก็ล้างให้สะอาดพี่น้องครับ รอเอาไปแขวนไว้นะครับ รอดู จนกว่ารากเขาจะเขียวนะครับ รากฝอยเส้นเล็กๆเขาเขียวเราค่อยเอาลงดินปลูก นั่นแสดงว่าไม้เราพร้อมที่จะลงดินแล้วพี่น้องนะครับ รากเขียวๆเส้นเล็กๆนะตรงนี้ เขาจะกินอาหารได้ไวขึ้นนะครับ ดีกว่าเราเอาลงดินเลยนะครับอาจจะเน่าได้ ต้นนี้ รวยจังเลยพี่น้อง กิ่งหลุดตอนไหนก็ไม่รู้พี่น้องครับนี่ กิ่งอยู่ข้างในหน่อยนะครับ ผมก็ซ่อมไปแล้ว ซ่อมแล้วพี่น้องนะครับ เสียหนึ่งกิ่ง รวยจังเลยก็ดอกมาแล้วเหลือแค่การแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับ สวยมากต้นนี้ใหญ่ด้วยนะครับ เอาไว้ราคาก่อนพี่น้องครับเรื่องราคาไม้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน จะขายในราคาเท่าไหร่ดีนะครับ ครับพี่น้องครับก็เรื่องของชวนชมที่เราสั่งซื้อมานะครับ ก็อย่าไปรีบร้อนมันนะครับพักไม้ไว้ก่อนนะครับผม จะดีมากๆนะครับ มาดูชวนชมต้นนี้กันนะครับสี่สีพี่น้องนะครับ กำลังสวยเลยนะครับพี่น้องครับชวนชมต้นนี้นะครับ ดอกกำลังมานะครับ ก็เป็นการทำ นั่งแท่นหน้าต่อใหญ่ มีขานำโชคบาร์บี้เชอร์เบตและ อีกต้นหนึ่ง หงเหินนะครับอีกสีหนึ่งก็หงเหิน เดี๋ยวไปดูราคาก่อนพี่น้องเช็คราคาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะว่าแพงเกินไปอีกนะครับ โดยเฉพาะต้นใหญ่ๆเนาะ หลักๆก็คือเรื่องของต้นไม้นะครับที่เราสั่งซื้อมา อย่างที่สองพี่น้องครับ ช่องทางการติดต่อ ผมมีแค่เฟซนะพี่น้องมีเฟซ อนุชัยพิมพ์สอนนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้นะครับ เผื่อพี่น้อง เอฟ ซี อยากจะไปติดตามทางเฟซนะครับ สำหรับไม้ต้นนี้ก็ คนถามเยอะนะครับทักมาถาม ทางเฟซเพียบเลยนะพี่น้อง เห็นผมลงไม้นะครับ มันสวยพี่น้องครับต้นมันใหญ่นะครับไม้ใหญ่ก็ราคาก็ว่ากันไปพี่น้องครับอาจจะแพงนะครับ แต่คงไม่ถึงหลักพันหรอกนะครับบางเจ้าก็ขายกันเป็นพันเลย ผมก็ เจ็ดแปดร้อยผมก็ขายแล้วพี่น้องไม้ต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับนี่ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เห็นผมยกไม้มือเดียวพี่น้องครับทั้งทั้งที่กระถางใหญ่นะครับสิบสองนิ้ว นั่นเป็นเพราะว่าผมใช้โฟมในการรองก้นกระถางในการปลูกไม้นะครับ ก็จะให้ดูเมื่อก่อนผมใช้ถ่าน ถ่านหุงต้มนะ ปรากฏว่าถ่านมันอุ้มน้ำพี่น้องนะครับระบายน้ำดีแต่ถ่านมันอุ้มน้ำไว้นะ กลายเป็นว่าหนักยกไม่ไหวนะก็เลยหันมาใช้โฟมนะครับ การใช้โฟมก็ ไม้มันก็โตเหมือนกันพี่น้องโตเหมือนกัน ชวนชมต้องการน้ำนะครับลดลงไปเลยมีโอกาสมีเวลา ชวนชมมีดอกแบบนี้นะครับ ดอกไม่บานแน่นอนถ้าเราไม่รดน้ำมัน อย่างเนี้ยดินแห้งแล้วนะครับควรจะเอาน้ำมารดแล้วนะครับ เอาน้ำฉีดใส่ ลดลงไปเลย เราไม่ต้องไปลดใส่ดอกนะครับดอกเปียกน้ำไม่ได้เดี๋ยวมันจะ เหี่ยวไปอีกนะครับ เราลดแค่โคนก็พอนะครับ ไม่ให้ดินมันแห้งพี่น้อง ไม้ต้นนี้พี่น้องครับนี่ เดี๋ยวราคาจะมาแจ้งอีกทีนะครับพี่น้อง ตั้งใจไว้พี่น้องครับจะขายไม้แล้วนะครับ อาจจะต้องกลับไปอยู่บ้านแล้วปีหน้านะครับ สุรินทร์ ไปเพื่อดูแลคนนะครับพี่น้องครับ หลานชายตัวเล็ก ผมอาจจะไปปลูกชวนชมอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับ ก็รอดูนะครับรอดู หลังปีใหม่พี่น้องครับเดี๋ยวจะได้มาชี้แจงกันนะครับบอกกล่าวพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ต้องไปดูแลตัวเล็กก่อนนะครับ ให้ตัวเล็กแข็งแรงกว่านี้ก่อนพี่น้องครับ สำหรับชวนชมที่นี่ก็อาจจะต้อง มีการเคลียร์นะครับเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ ขายออกไปไปเริ่มต้นใหม่อีกนะครับ สำหรับการปลูกชวนชม ละอองทองมีนะพี่น้องครับละอองทองนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกราคา ละอองทองดอกสวย มีไหมน้อนี่บานหรือเปล่า ไม่บานนะครับไม่มีตรงนี้ไม่มี อยากให้เห็นนะครับความสวยของละอองทองพี่น้อง รากตะขาบนะครับ กำลังกินปุ๋ยดีเลยไม้นะ อันนี้ก็คนถามเยอะนะครับ บางต้นก็ สีเดียวบางต้นก็ สองสีสามสีแม้แต่เก้าสีก็มีนะพี่น้อง ก็แล้วไปแล้วแต่นะครับต้นใหญ่ต้นเล็กนะพี่น้องครับการขายไม้อย่างที่บอกไป อยู่ที่ความพอใจของเราและคนขาย ครับ ทั้งคนขายคนซื้อนะครับ ถ้าต้นใหญ่ก็ ก็ดีไปพี่น้องนะครับ เอาไปถึงมันก็โตแล้วนะครับถ้าต้นเล็กๆนะครับเราก็เอาไปเลี้ยงเอาเอง เลี้ยงเอานะครับ เอาไว้ราคาเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง ถือว่าแพงอยู่นะครับที่เห็นเห็นเนี่ยนะครับ หลักร้อยขึ้นนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ที่ผมถ้าผมขายนะครับ อาจจะแพง นี่ขาน้ำโชค ขาน้ำโชคทั้งต้นเลยนะครับทำไว้พี่น้องเห็นไหม นะครับ ขาน้ำโชค เอาแบบขาวก็ขาวทั้งต้นนะครับ ส่วน ต้นใหญ่ๆนู่นนะครับ เป็นคาราเมลพี่น้องคาราเมล คาราเมลจะมี อีกสีหนึ่งนะครับ รวยจังเลยเป็นแฟนซีนะครับ ชวนชมที่ทำไว้นะพี่น้องครับ ดูสภาพอากาศแล้วไม่รู้จะฝนหรือฝุ่นกันแน่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับชวนชมที่ได้ไปเรียบร้อยนะครับสั่งซื้อจากใครก็ตาม อย่าเพิ่งไปด่วนปลูกนะครับพักฟื้นไม้ไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับ จะดีมากเลยนะครับ ไม่ต้องไปรีบนะครับ ก็ส่วนช่องทางการติดต่อก็บอกไปแล้วนะพี่น้องครับ Facebook อย่างเดียวนะครับอนุชัยพิมพ์สอนนะครับพี่น้องนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ค่ำและมืดแล้วพี่น้อง ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ